สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว HAY DAY ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ในวันนี้นะคะพี่ก็จะพาทุกๆคนนะคะมาแต่งฟาร์ม HAY DAY นะคะ ต้อนรับคริสต์มาสหรือปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ พี่ก็ได้ดำเนินการไปแล้วประมาณ 80% นะคะ เรียกได้ว่า 80% เลยนะคะ และตอนนี้นะคะ เรามาหาของแต่งคริสต์มาสกันทุกคน แล้วพี่ก็แบบ รวบรวมมาไว้ตรงนี้หมดแล้วนะ ทั้งของปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ของปีนี้นะคะ ไม่เห็นมีให้ซื้อเลยทุกคน แบบดูนะ เราต้องเข้าไปที่ปฏิทินใช่ไหม หรือว่าแบบว่าเขาขายแบบเดิมอะทุกคน ซึ่งมันน่าจะเป็นคอลเลกชันใหม่อะ แต่มันก็ยังเป็นอันเดิม อย่างนี้นะคะทุกคน ก็คือแบบนี้แบบนี้ คือพี่มีแล้วอะ ต้นแบบว่าคริสต์มาสอะไรแบบนี้พี่ก็มีแล้ว ลองอันนี้ดูไหมว่าพี่แบบจะวางได้หรือเปล่า พี่กลัวอย่างหนึ่งก็คือกลัวมันจะดูแบบว่าดูเยอะไป เดี๋ยวอันนี้ถ้าวางได้พี่ก็จะเอานะ แปว วางไม่ได้ อันนี้พี่อยากให้เป็นแบบว่าคริสต์มาสมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาดอกไม้ไปใส่ดีกว่า เพราะต้นอันนี้ก็แบบ ดูแบบว่าดูกลมกลืน ดูแบบได้อยู่ เพราะว่า คริสต์มาสนะคะทุกคนมันจะออกเป็นสีแดง แล้วตอนนี้เราก็จะเน้นแบบสีแดง เน้นของแต่งแบบ สีแดงแดง แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวนะ อันเนี้ยเสาแคนดี้อะ ต้นเสาแคนดี้อะ ก็คือมันไม่สวยอะ พี่เอาออกมาแล้วก็ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะทุกคน ซึ่งพี่ก็รู้สึกว่ามันไม่สวย แล้วตอนนี้พี่กำลัง ชั่งใจอยู่ว่า จะเติมเพชรและซื้อของพวกนี้ดีไหม เพราะว่ามันน่ารักกรุบกริบมากเลยอะ พวกแบบเนี่ยพวกแกะพวกอะไรแบบเนี้ยมันเหมาะที่จะมาอยู่ฟาร์มของเรามากๆเลยอะ แล้วก็เนี่ยคุณนายเนี่ยถือกระเป๋าเนี่ย พี่อยากให้มาอยู่กับโซนแบบว่าโซนเมืองหนาวอะไรแบบเนี้ย ซึ่งตอนนี้พี่มีแค่ 19 เพชรเองอะ แล้วคราวที่แล้วอะ ถ้าใครเติมเพชรอะ มันก็จะได้ที่เป็นแบบว่า เป็นหิมะแล้วก็มีนกแบบเยอะๆอะ ทุกคนเคยเห็นปะ ได้กดเข้าไปดูกันหรือเปล่า แล้วพี่อยากได้มากเลยตอนนั้น แต่ว่า ด้วยความที่งานพี่เยอะแล้วพี่ยุ่งๆ แล้วพี่เข้ามาอีกทีนึงก็คือหายไปแล้วอะทุกคน สรุปก็คือไม่ทันนะจ๊ะสาวเนาะ เสียใจอะ แอบเสียใจนิดหน่อย อันนี้พี่มีแล้ว ทหารพี่ก็มีแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยทุกคนเติมเพชร แล้วมันจะขึ้นมาตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยที่แบบ แต่ก่อนมันจะเป็นแบบที่ไม่ใช่หมูแบบ หมูตีกองอะไรเนี่ยใช่ปะหมู ก็ไม่ใช่อันเนี้ย แล้วมันหายไปแล้วอ่ะ แล้วตอนนี้มาใหม่ก็คือถุงเท้าแล้วก็ ไอ้พวกอะไรเนี่ย ระเบิดตะปุ่มตะป่ำอะไรเนี่ย คือพี่อยากได้นะทุกคน ที่พิเศษก็คือ 45 เพชรเราได้ตั้ง 5 อัน เดี๋ยวพี่ขอคิดดูก่อนว่าพี่จะเอาเปล่า ต้องเติมเพชรอ่ะ และที่แย่ที่สุดก็คือตรงนี้พี่เอาไม่ทัน ฉันวางตรงนี้ที่เป็นคริสต์มาสเหมือนกันนะ พี่ซื้อไม่ทันนะทุกคน ตอนนั้นแบบว่า ใบสีม่วงมันไม่มี เศร้าอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ คือแม็กกี้มาก็มาแป๊บเดียวอ่ะ มัน อุ๊ย เฮ้ย ทุกคน ทุกคน กลับมาอีกแล้วอ่ะ แต่ว่าบัตรกำนัลสีม่วงไม่มีแล้วอ่ะ พี่เอาไปซื้อต้น คริสต์มาสไปหมดแล้ว คือพี่เอาไปซื้อต้นสนนะทุกคน เฮ้ย เพิ่งจะพูดไปแบบว่าเราแบบว่าสร้างไม่ทัน แล้วตอนนี้มาแล้วอ่ะ อ๋อ วาสนาทำบุญมาน้อยจริงๆ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเรามีอะไรที่มันพิเศษมากกว่านั้น เพราะว่าพี่นะไปทำภารกิจรดน้ำต้นไม้แบบว่าภารกิจที่แล้วเพิ่งหมดไปประมาณ 16-17 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ที่แบบว่าเขาไม่ให้ทำนะ ภารกิจอยู่ตรงนี้นะ นี่นะคะ ก็สิ้นสุดไปแล้วนะคะ แล้วพี่ก็คิดว่าของขวัญที่เขาเอามาส่งอ่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าพี่เข้าร่วมภารกิจนะคะ นี่ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน แล้วแบบได้ สวัสดีคุณ Seoltang นะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการเข้าร่วมอีเวนต์ระดับโลก เราร่วมมือกันประสบความสำเร็จ โปรดรับรางวัลนี้แทนคำขอบคุณสำหรับการมีส่วนร่วม คือเราลดน้ำแค่ แป๊บนึงขยับไหม คือเราลดน้ำแค่ 75 ต้นเอง แล้วเราได้อันนี้มาทุกคน เดี๋ยวจะอวดให้ได้ดูนะจ๊ะ น้องๆ ก็คือใครไม่ได้รดน้ำก็คือพลาดมาก นี่มันเป็นของขวัญแบบใหญ่มาก เดี๋ยวขอวางตรงนี้ก่อน วางตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปจัด นี่ทุกคน น่ารักไหม และต่อไปนะคะที่พี่จะเอามาก็คือตอนนี้พี่กำลังแบบรีบเร่งหาของแต่งนะคะ ให้สวยสดงดงามสมบูรณ์แบบ ก่อนคริสต์มาสนะคะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะพี่ก็มีเชอร์รี่เนี่ย 230 แล้ว แล้วตอนนี้ก็น่าจะซื้อได้อันนี้นะคะ ของขวัญซานต้า นี่ สั่งซื้อหีบห่อ สั่งไปเลย ใครนะคะที่ยังไม่มีอะไรเนี่ย เขาเรียกไอเทมสำหรับอีเวนต์ประจำเทศกาล หาได้เพิ่มเติมจาก ก็คือมันเหมือนเชอร์รี่หรอ มันเนี่ยแหละ ถ้าใครยังไม่มีอันนี้นะ ก็คือพี่กำลังรีบเร่งผลิตของขวัญอยู่นะ เพื่อที่แบบว่า อยากจะแบบ ฉันอยากจะได้เยอะๆนะคะ ซึ่งดูสิ แล้วต่อไปพี่อยากได้อันนี้เว้ย ที่เป็น1,000เนี่ย สิ้นสุดในอีก6วันเนี่ย เราทำได้ เราต้องทำได้ แล้วก็อยากได้อันนี้ ซึ่งเขามีให้เว้ย เฮ้ย เขาให้ซื้อได้แค่อันเดียวอ่ะทุกคน ก็คือซื้อแล้วซื้อเลย ดูดิ พี่ซื้อไปแล้วใช่ปะของขวัญซานต้า แล้วมันก็ขึ้นแบบว่าสินค้าหมด ดูอีก ดูอีก ดูอีกว่าเรามีเป้าหมายอะไรอีกไหม นอกเหนือจากตรงนี้ก็คงจะเป็นการเติมเพชรนะคะ แล้วก็รอลุ้นอีกว่าเมื่อถึงเทศกาลคริสต์มาสมาถึงแล้วเนี่ย เขาเนี่ยจะแบบว่า ให้เรา เขาจะให้เราแบบว่ามีของขวัญหรือว่ามีไอเทมใหม่ๆที่จะมาขายเพิ่มเติมอีกไหมนะคะ ก็คือลุ้นเอา ดูสิอันเนี้ยพี่ต้องใช้เชอรี่600 แล้วพี่จะได้บัตรกำนัลสีม่วง10ใบ คือตอนนี้พี่อยากได้ เพราะพี่แบบว่าอยากทำอันนี้ อยากทำอันนี้อ่ะ ฉันน่ะ แล้วสีเหลืองพี่มีไหม สีเหลืองพี่มี19ทุกคน แล้วตอนนี้นะคะ พี่ก็กำลังผลิตของขวัญเพื่อที่จะนำไปส่งที่ตรงนี้ แต่ว่าถ้าหากทุกคนแบบว่า ฉันไม่ทัน ตอนนี้พี่คิดว่าพี่ไม่น่าจะทัน 2อันใช้เวลาเท่าไหร่ 2อัน ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง ก็2ชั่วโมง 4ชั่วโมงพี่จะได้ อันนี้100หรอ โอเค งั้นจะรอแล้วกัน ก็น่าจะได้อยู่ ตอนแรกพี่จะแบบส่งเรือออกไปเลย เพื่อที่จะให้เรือลำใหม่วิ่งเข้ามา แล้วจะเป็นของขวัญอันใหม่นะ เพราะว่า พี่นะผลิตของขวัญได้เยอะนะจ๊ะ ดูของพี่ คุกกี้พี่มี 93 ชุดเดรสสีม่วงพี่มี 92 พี่เตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว กาแฟของพี่ก็มี 99 ซึ่งอันไหนที่หายากๆนะคะ มันไม่ได้ยากสำหรับพี่เลยนี่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ทุกคนกำลังผลิตของขวัญกันแบบเยอะมาก แล้วมันมีปัญหามากสำหรับคนที่ ไม่มีคุกกี้ไม่มีกาแฟอะไรแบบนี้แล้วช่วงนี้ไม่มีใครวางขายเลยเว้ยทุกคน ขนาดสตรอเบอรี่นะ พี่หาแล้วหาอีกเว้ย พี่เพิ่งซื้อได้แค่แบบ 10 อันอะ คิดดู คือไม่มีใครขายเลยทุกคนดูอะ อันที่ผลิตของขวัญคือไม่มีเลยเว้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ก็เลยไปซื้อกับแม่ค้านะคะ แล้วเขาขายถูกมาก 100 ชิ้น 3 บาทหรือเปล่า 100 ชิ้น 5 บาท ถ้าพี่ไม่ น่าจะ100 ชิ้น 3 บาทนะคะทุกคน และพี่ก็ทำการซื้อมาหรือว่าอะไรถ้าข้อมูลมันคลาดเคลื่อนไปมากกว่านี้ก็ต้องขออภัยนะคะ ไม่น่าจะแพงไปมากกว่า 5 บาทนะ แล้วก็พี่ก็เลยแบบว่าทำการซื้อมานะคะทุกคน เพราะว่าเราอยากได้เชอร์รี่ เราอยากมีของขวัญน่ะ นึกออกใช่ไหม แล้วพี่ก็เลยต้องซื้อมาทุกคน แล้วของขวัญที่เราได้มาอยู่ไหนอะ ไปรษณีย์เป็นคนเอามาส่งใช่ปะ นี่ไง ได้แล้ว เอาออกมาวางโชว์เพื่อนๆหน่อยนี่นะคะ ถ้าหากใครเคยเห็นแล้วมันก็จะแบบอยู่บ้านเกรกอะ บ้านเกรกก็คือมีก่อนใครเลยนะ แล้วทำไมแจ้งเตือนพี่มันเยอะจังวะทุกคน รำคาญเนี่ย นี่ของขวัญของพี่ แล้วพี่จะแบบตามล่าหาของแต่งคริสต์มาสมาแบบเยอะๆเลยนะคะทุกคน ไว้รอติดตาม EP ต่อไปนะ สำหรับใครที่อยากจะซื้อของที่มาผลิตเครื่องห่อของขวัญ เอ้ย โต๊ะห่อของขวัญนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ร้านแม่ค้าที่พี่ซื้อด้วยประจำไว้ข้างล่างนะคะ เขาน่ารักตอบดีมาก แล้วก็ที่สำคัญคือ ได้ของเร็วมากๆ แล้วเราไม่ต้องโอนก่อนไว้ทุกคน แล้วแบบ ร้านนี้เขาก็เติมเหรียญด้วย รับเติมเหรียญด้วย แล้วพี่ก็คิดว่าน่าจะกลับไปเติมเหรียญกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าพี่ยังแต่งไม่เสร็จนะคะ โซนด้านหลังที่พี่ไม่เลื่อนให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ที่แบบน่ารักกว่านี้ให้ทุกคนได้ดู แล้วก็ เติมเหรียญแล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็ขายของนะคะ ถูกมากๆ แล้วใครอยากจะซื้อนะคะ ก็ไปซื้อกับเขาได้เลยนะคะ อันนี้พี่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง เป็นชื่อเฟซของแม่ค้า แล้วก็ร้าน แล้วก็ เรทในการเติมเหรียญของเขาด้วยนะคะ เพื่อจะให้น้องๆที่เข้ามาดูแล้วอยากรู้ แล้วก็สงสัยนะคะ พี่ก็จะได้ไม่ต้องตอบหนูไปดูข้างล่างคลิปนะคะ เดี๋ยวถ้าข้างล่างคลิปพี่ก็จะทิ้งไว้ และก็ใต้คอมเมนต์พี่ก็จะทิ้งไว้เหมือนกันนะคะ อันนี้พี่ก็ไปซื้อมาเพราะว่าพี่ไม่อยากมีปัญหากับการที่แบบว่า จะต้องมาหาของพวกนี้นะคะ ไอ้นมหรือว่าพริกอย่างเงี้ยมันหาซื้อง่ายเว้ย แล้วก็แบบพี่ซื้อแค่อันที่มันหายากๆก็พอนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็คงจะต้อง ขอตัวนะคะ ไปแต่งฟาร์มต้อนรับปีใหม่ของพี่ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะทุกคนและน้องๆคนไหนเนี่ยอยากจะ มา spoil ดูฟาร์มพี่นะคะ ถ้าใครเป็นเพื่อนกับพี่ก็แอบเข้ามาดูได้นะ แต่มันยังไม่เสร็จมันก็จะเท่านี้แหละ แต่มันมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ เดี๋ยวพี่จะทำต้นคริสต์มาสแบบใหญ่ยักษ์ไว้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ โอ้ไม่พี่ก็แบบเลื่อนอะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พี่ด้วยนะคะ ไว้ดูว่า EP หน้าพี่จะเอาอะไรมาฝากทุกๆคนนะคะ บ๊ายบาย